Thank you. ประมาณกี่ชิ้นแล้วครับที่ทำํำที่รับสั่งได้ใส่ก่อนครับแต่นี้คูก็สวยเยอะนี่ของผู้หญิงอันนผมก็ปกติตามตามภาพที่ใส่ก่อน หลวงพ่อมีแนวคิดกับการเขียนยันอย่างนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับก็แรกเริ่มเดิมทีมีมาตั้งแต่เมื่อก่อนเนี่ยยังเขียนไม่เป็นไม่ไม่รู้จักยันเลยแต่คนนี้อยากจะเขียนยันเพื่อให้แจกโยมตอนงานกระถินนะก็เลยพอดีว่ามีหลวงพี่ท่านหนึ่งท่านเขียนนะท่านเขียนคาถาราชารีตนะจะได้ขายติดขายดีอะไรอย่างนี้ก็เลยไปช่วยท่านเขียน นะก็เลยนั่นนั่นคือคาถาแรกที่รู้จักเลยคือคาถาณนะชาลิตนะิก็จําเอาแล้วก็มาเขียนเขียนเพื่อจะได้ให้แจกญาติโยมเป็นฝันกาลังใจนะจากนั้นก็พอดีว่าก็มีหลวงพ่อท่านหนึ่งท่านท่านย้ายมานะจากวัดสาวชงูท่านเขียนยันสวยมากนะก็เลยไปขอท่านว่าให้ท่านช่วยสอนหน่อยท่านก็เลยบอกวิธีว่าไปหัดเขียนมานะบวกอาตมาเรียนบาลีด้วยก็เลยเข้าใจง่ายเพราะว่า มันคล้ายๆภาษาบาลีนะมีกดขัดคักงะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยหัดเขียนมาก็หัดเขียนมาเรื่อยๆก็เขียนแบบธรรมดาตามครูบาอาจารย์ตามแบบครูบาอาจารย์ที่เคยเห็นตามปกตินะต่อมาก็พอดีว่าด้วยความชอบคิดนะชอบคิดชอบเขียนอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเขียนตามครูบาอาจารย์ก็สวยดีแต่ครนี้เราชอบงานศิลปะนะชอบภาพวาดชอบอะไรเงี้ยลายไทยอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า พอดีบวกกับว่าชอบเรื่องของมนะันดาราที่เป็นของอินเดียของทิเบตเนี้ยที่ว่ามันเป็นภาพสีสีแล้วมันสวยดีก็รู้สึกว่าถ้าเราเอายาันกับมันดารามาผสมกันนะมันน่าจะสวยดีก็เลยก็เลยลองหัดเขียนดูก็เลยออกมาเป็นแบบนี้แล้วมีโยมมาให้ให้เขียนก็ที่โยมมาให้เขียนก็เพราะว่าโยมเห็นว่าเราเขียนแล้วยันสวยดีเขาก็เลย เหมือนว่ามาขอว่าช่วยทํายันเสริมดวงให้หน่อยช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีช่วยเสริมดวงเสริมบารมีให้หน่อยก็ให้เราเขียนให้แล้วก็บอกว่าได้ได้ถ้างนั้นก็เอาวันเดือนปีเกิดมาแล้วเราก็จะได้ผูกดวงผูกวันเดือนปีเกิดให้สลักหลังไปในยัน